แสดงความยินดีกันแล้วกันนะฮะไปฝากฟังของโตเกียวมิวสิกแน่นะฮะสำหรับคุณครูชินจังและพยาบาลฟินแลนด์นะฮะสำหรับคุณครูชินจังพี่น้องครับผมต้องบอกว่าโอ้แสดงความยินดีกับเพื่อนนะครับในการจบปริญญาแล้วเพื่อนว่าจังสันพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนี่สำหรับคุณครูชินจังนะครับบอกว่าเป็นการจบปริญญาและก็มีขอความบอกว่าจังสีพี่น้องครับผมถึงผมจะไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวยแต่ผมก็ดีใจที่พ่อแม่ทำให้ผมออกมาเจอโลกใบนี้เออขอบคุณพ่อแม่และครอบครัวและยายปันที่ดูแลอบรมสั่งสอนปลูกฝังผมมาตั้งแต่เด็กวันนี้อยากจะบอกยายว่าผมได้ใส่ชุดปริญญาตรีแล้วนะครับเออนี่คือขอความจากคุณครูชินจังพี่น้องครับสำหรับคุณครูชินจังจบใส่อะไรยังไงมากที่นี่พี่น้องครับนี่ขอมวลเพนวาจังสีพี่น้องครับผมคุณครูชินจังนะฮะ คุณครูชินจังจากค่ายโตเกียวมิวสิกเนี่ยกเขารับปริญญาครุศาสตร์นะฮะที่มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่นพี่น้องครับซึ่งก็นานนั้นก็เป็นคุณครูฝึกสอนพี่น้องครับแล้วก็เรียนมาเรื่อยๆแล้วก็เป็นศิลปินมาเรื่อยๆพี่น้องครับบัดที่นี่หลายผู้หลายคนถามว่าอ้าวมีคุณครูชินจังก็ต้องมีน้องซี่แกรมเด้น้องซี่แกรมไปแสดงความยินดีบอน้องซี่แกรมกับไปแสดงความยินดีคือกันพี่น้องครับผมนี่เอาให้เมืองภาพบรรยากาศนี่นะฮะมา เป็นบรรยากาศที่น้องซี่แกรมนะฮะไปแสดงความยินดีกับคุณครูชินจังพี่น้องครับผม คือ เอา
ลูกไส้ เอาดอกไม้มามอบให้มากับหลานๆพี่สาวกับพากับครอบครัว เพิ่นมารับปริญญา เมื่อคืนนี่ก็ไปงานนั่น ศิษย์เก่าเพิ่นนะครับงานศิษย์เก่าอยู่ที่โรงเรียนบ้านทุ่ม ตื่นเช้าก็เลยมาง่วงนอนบ่
ง่วงมาก พอถึงบ้านก็จะสลบเลย
ต่อไป ตอนนี้รับให้ ครูอยู่อีก อนาคตก็จะรับให้ซีแกม
เออ
สิเรียนอย่างสิเรียนอย่างสิเป็นพยาบาลหรือสิเป็นหมอหรือสิเป็นครูหรือเป็นอย่าง
จะเป็นหมอเป็นหมอ เป็นหมอลำ
หมออย่าง
เอานั่นแหละพี่น้องครับผม แล้วก็ หลายผู้หลายคนก็ถามตอนที่บัดที่นี่เอาแล้วพยาบาลฟินแลนด์เนี่ยเป็นที่น้องครับผมไปบอกพยาบาลฟินแลนด์นะฮะสำหรับพยาบาลฟินแลนด์ก็บอกว่าขอแสดงความยินดีกับคุณครูชินจางเนื่องในวันรับปริญญามื้อนี้เด้อครับถึงบอสจะไม่ได้ไปแต่ก็โอนเงินไปให้อยู่เด้อว่าสั่นตัวอันนี้คือนี่คุณครูชินจังและพยาบาลฟินแลนด์พี่น้องครับผม ลงภาพคู่กันนะฮะ นั่นละพี่น้องครับผม และนอกจากนี้พี่น้องครับผมคุณครูชินจังนะฮะก็ยังออกมาขอบบุญขอบคุณอีกมากมายหลายผู้หลายคนเลยนะฮะเนื่องในวันรับปริญญาแบบนี้ต้องบอกว่าขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะจ๊ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ร่วมแสดงความยินดีกับผมนะครับขอบคุณบอดบิ๊ก ห้าพัน บาทเป็นมาลัยพวงใหญ่วสันตัวและก็มาลัยจากบ้านฮาคูชินจางช่อดอกไม้จากพี่คนนั้นพี่คนนี้มากมายกายกล่องพี่น้องครับผมแล้วก็ลงภาพเป็นการแสดงความยินดีไว้นะฮะนี่พี่น้องครับผมความแบบว่าเรียนจบปริญญาตรีครุศาสตร์นะฮะเออเป็นคุณครูชินจังตามที่ได้รับรู้นะฮะ เอานั่นละพี่น้องครับผมก็ขอแสดงความยินดีครับคุณครูชินจังกันแล้วกันเนาะเออเพื่อนได้เรียนจบเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆแล้วหลายผู้หลายคนก็ตกใจได้ว่าอ้าวทำไมคุณครูชินจังเพิ่งเรียนจบต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นพี่น้องครับผมมันไปฝึกสอนเนาะแล้วก็ไปฝึกสอนที่โรงเรียนที่น้องซี่แกมเนี่ยเป็นนักเรียนอยู่เออแล้วก็พาแล้วก็อัดคลิปน้องซี่แกมลองพอกลองเพลงแล้วก็ส่งให้เอ่อผู้จัดการยุ้ยหรือว่าคนนี้ลุยสมัยนั้นพี่น้องครับผมหลังจากคุณนี้ลุยเห็นปุ๊บคุณนี้ลุยกลับมาบอกสู่พยาบาลฟินแลนด์ฟังเอามาบอกสู่แพ้วพราวแสงทองฟังจนสุดท้ายพี่น้องครับผมทั้งหมดทั้งมวลนี่กลับไปหาน้องซี่แกรมโดยที่มีครูชินจังเป็นคนแนะนำพี่น้องครับก็ได้มาเป็นศิลปินจังหวัดเท่าซูมือนี่เดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะเอาก็เลยเอาเรื่องราวของเพื่อนน่ะมาบอกสู่มุเจ้าฟังกันแล้วกันพี่น้องครับผมสำหรับคุณครูชินจังเป็นคุณครูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม